ความสำเร็จมันไม่เคยเป็นเรื่องที่ง่ายเลย มันมีทุกอย่างที่คุณจะต้องจ่ายด้วยราคาเสมอ บางครั้งอาจจะเป็นราคาในเรื่องของเวลา บางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องของทักษะบางอย่าง บางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องของการลงมือทำหรืออะไรก็ตาม หรือแม้แต่เงิน เช่นบางคนเนี่ยไปลงทุนเรียนคอร์ส หรือบางคนเนี่ยไปลงทุนเข้าสัมมนา บางคนเนี่ยลงทุนซื้อ เอ ไอ และไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม ทุกอย่างนั้นจะต้องมีสิ่งที่ต้องจ่ายด้วยราคาบางอย่างอยู่เสมอ แต่ถ้าคุณนั้นยังคงลงมือทำ ยังคงก้าวต่อไปข้างหน้า ชีวิตคุณจะการันตีได้แน่นอนว่าคุณสำเร็จแน่นอน แต่คนที่เขาไม่กล้าลงทุนอะไรเลยแม้แต่เวลาจิตวิญญาณ หรือแม้แต่เงินหรืออะไรก็ตาม พวกเขาไม่คู่ควรทุกกรณีที่จะได้รับความสำเร็จ เพราะความสำเร็จนั้นเป็นเรื่องของคำว่าคู่ควร และวันนี้คุณได้ทำอะไรบางอย่างที่คู่ควรกับความสำเร็จแล้วหรือยัง ก่อนที่คุณจะตีโพยตีพายว่าจักรวาลหรือโชคชะตาเนี่ยไม่ได้ช่วยฉันเลย โชคชะตาเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อสำหรับบางคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีหรือดวงเกิดหรืออะไรก็ตาม แต่ทำไมบางคนเนี่ยดูลัคนาราศีตั้งแต่เกิดบอกว่าราศีนี้จะรวยช่วงอายุเท่านี้เท่านี้ก็ไม่เห็นจะรวยสักที แสดงว่าคนที่กำหนดความรวยเป็นใครครับ คุณพิมพ์พร้อมกันครับว่าคนที่กำหนดความรวยก็คือฉันเอง โอปป้าอิสาน สวัสดีครับ